กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับกลับมาอีกช่อง KPKoz วัน กันอีกแล้วนะครับ ผมแอบตีแพ็คนี้ไปรอบนึงนะครับผมหวังที่จะได้โค้ดนะครับอยากได้มาก เนี่ยครับเราก็โอ้โหเชฟ โอ้ my god ไอตัวแรกก็พอทนตัวสองกับตัวสามมาพอเลย ตัวแรกยังเอาตัวกระโปงกระโปงไปตบได้อยู่นะ โอ้โหสงสัยต้องเอากีก้าลงแล้วว่ะ ชนธาตุมันไปเลย ชนก็ไม่น่าจะไหวอะ ไป แล้วเราไม่ได้วันพันนะทุกคนมันมีโอกาสสูงมากที่มันจะเปลี่ยนตัวลงมา นั่นไงว่าแล้ว ไม่ตกนะ อ่าตกด้วย โอ้ยเจ็บด้วย เจ็บสิ หนึ่งสองอะไรลูกลูกมาแทงอยู่ละไม่ต้องกลัว อืม เจ็บเจ็บเจ็บไปดิ ตบตบดูสองที่ หลับเลย มันมีสองมันตบสองแล้ว นี่กีกาตบโอ้โหไม่ตายด้วย วันนี้แย่มากแย่ของจริง มันตบเราสามเราตายไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยไม่ตายแต่หน้าสตันเลยทุกคน เจออย่างนี้ เจออย่างนี้แย่มากอ่ะอืม แล้วกีก้าเราแบกอยู่ด้วยนะตอนเนี้ย ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เอากีก้ามาลงสนามทุกคน ผมไม่เคยเอาไดโนเสาร์โหดๆมาลงสนามเลยนะเนี่ย มันจะตีไหม ลงมาแล้วตบสามสวย แย่แย่มาก ไม่ไหวอ่ะ กีก้ากูหลับแน่โอ้โห เหลือเรียกไปทำมะเขืออะไรเนี่ย นั่นไงกีก้ากูไม่รอดอืม แล้วมันมีแต้มเท่าไหร่วะกูพูดแต่วน สี่ปะวะ ตบเผื่อไปแล้วกัน โอ้โหที่ตบเผื่อมันไม่ตี ตี เพราะอะไรทุกคนเราเจอตัวกากโอ้โหแต่กีก้าแล้วอ่ะโอ้ เสียดายเลย แต่ไม่เป็นไร โอ้ยเช็คตัวโหดมากมาก ตัวเช็คกี้ก้านี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะ ตัวโหดที่สุดในบ้านคืออีกนะอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ ไอ้สามพี่น้องไอ้เต้าเคนั่นนะผม ผมได้มาแล้วยังไอ้นี่ไม่เสร็จเลย ทุกคนลองคิดสภาพดิหกวันน่ะโอ้โห กดผิด โอ้ กูกุ้มเลยว่ะกูเจออย่างนี้ อืม โอ้โหไม่ไม่ไหวว่ะอย่างนี้ ว่าโดต้องลงแล้วแหละ อืม ตัวน้ำกูก็ไม่ค่อยจะมีด้วยอย่างนี้ โคตรสวยเลย อย่าบอกนะกูต้องฟื้นคืนชีพลูกกูขึ้นมา วันนี้ก็ฟื้นสี่คนไม่เอา คือเราฟื้นไปก็ไม่รู้จะตบมันตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีทางเลือกครับนอกจากชมธาตุมันไปเลย เอาไงดีวะเนี่ยตัวท้าย โอ้เพิ่งเคยเจอนะเนี่ย hardcore สุดเลย hardcore มากอ่ะ อุ้ยหนึ่ง แล้วประเด็นคือพี่เขาเหลือหนึ่งไง นั่นไงมันกัน ไอ้ห่าเอ้ย สวยของจริงแล้วคราวนี้ แอคโคกู เอ้ยกัดฟันไว้ลูกกัดฟันไว้ลูก แข็งใจไว้อย่าเพิ่งตายนะลูก ถ้าตายพอไม่รู้จะเอาตัวไหนมาลงแล้วลูก โอ้โหมีสาม อู้ถ้ามันตบสามเราก็ไม่รอด แล้วมันจะตบ สี่ โอ้โหการสองแบบดีโอ้โห มันตบกูตายแน่นอนอย่างนี้ เหลือหนึ่งอีกแล้วพี่ เอ ไอ มันจะเหลือไว้ทำไมวะ ปาโด ลงสนามแล้วป้ากู โอ้การไม่เปิดตัวหลังเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย โคตรอับปรีชีวีอัมพาตเลย เนี่ยตัวหลังมันเลือดผมน้อยเลยนะ สวยสกิดกูเออ นอนมาวะ น่าจะนอนอยู่ โอ๊ตออกมาเหอะกูเสียตัวขนาดนี้แล้วพวก อื้อหือเกลือ โอ้โห เค็มปีเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื่องจากความเค็มของเราผมทนไม่ได้ เค็มเกินไป เปิดแพ็คนี้ก่อนไปแล้วกัน บ๊ายบาย